ครับ คลิปนี้ผมก็จะมา บอกวิธี สานซี่ล้อหน้าแบบจับ2หลบปั๊มนะครับ เราจะไม่หลบปั๊มข้างเดียวเราจะหลบปั๊ม ทั้งสองข้างเลย เราจะหลบทั้ง ข้าง ที่เป็นกระปุกไม้กับ ข้างที่เป็นจานดิสนะฮะ ครับ ซี่ลวดมี2แบบเหมือนเดิม แบบ 90 องศา หรือหัวยาว แบบ 45 องศาหรือหัวสั้น ทีนี้การร้อยเราจะไม่ร้อยเหมือนร้อยปกตินะ เราจะเอาหัว 90 มาก่อนเลย เอาหัว 90 มา แต่ว่าเราต้อง จับให้ดี ต้องวัดให้ดีแม่นๆนะครับไม่งั้นจะหลงได้ เราจะร้อยอย่างนี้ครับเราจะร้อยลงไปตรงๆแบบนี้เลย ก็คือร้อยไปเลยครับเอาตัว 90 ร้อยไป ร้อยรูเว้นรู เราร้อยรูเว้นรูเลยฮะ ร้อยตัว 90 ก่อน จากนั้น เราก็เอาไอ้ตัว 45 มา เอาตัว 45 มา ร้อยเหมือนกันครับร้อยเหมือนตัว 90 เลยเอาลงไปเลย ร้อยแบบ เดิมแบบเดียวกันเลยกับตัว 90 จากนั้นเราก็พลิก กลับด้าน นะฮะ ระวังมันตก พลิกกลับด้านมา เหมือนเดิมครับ เอาหัว 90 มา ร้อยเหมือนฝั่งนั้นเหมือนกันครับ ร้อยลงไปแบบ รูเว้นรู นะฮะ กะดีๆนะครับ ดูรูให้มันดีๆเราร้อยรูเว้นรู เว้นไว้เพื่อที่จะเอา ไอ้เจ้า หัว 45 เนี่ย มาร้อยรูที่เราเว้นไว้เนี่ยเราก็ร้อยลงไปให้เต็มเลย โอเค เมื่อได้ครบแล้ว แล้วก็ จับ จัดดีๆ จากนั้นเราก็ไปวางใส่วงล้อของเราเลย มันจะชี้กระโดกกระเดหน่อยก็ จับมันไว้แล้วก็ยัดมันลงไปแล้วครับ โอเค เมื่อได้ตามนี้แล้วก็ให้เราจัด ซะก่อน ทีนี้จะรู้ได้ยังไงใช่ไหมครับว่า เราจะเอาไอ้ตัวไหนร้อยก่อน ให้เราดูอย่างนี้ครับ เรามาดู กระดาษ แผ่นนี้แผ่นเดิมก่อน กระดาษแผ่นนี้ ตัวนี้คือตัวขอบล้อนะครับขอบล้อคือขอบล้อนี่แหละ มันจะมีรูอยู่2ชุดรูชุดบนกับรูชุดล่างนะ รูชุดบนก็จะมีแบบที่หันหน้าเข้าหากันกับหันหลังใส่กัน เราจะร้อยลงไปในรูที่หันหน้าเข้าหากันเท่านั้นเราจะไม่ร้อยใส่รูที่มันหันหลังหากันนะครับ โอเคนะเราจะร้อยรูชุดบนก่อน ทีนี้จะรู้ได้ไงว่าเราจะร้อยเอาซี่ตัวไหนร้อยก่อน ตัวไหนไว้บนตัวไหนไว้ล่างให้เราทำอย่างนี้ เราจับซี่ขึ้นมา ในที่นี้คือเราจะร้อยแบบ หลบปั๊มดิสนะครับทั้งบนทั้งล่าง เราจะร้อยแบบจับ2หรือไขว้2นับยังไงก็คือนับแบบนี้ครับ1 2เอามาไขว้กัน เอามาไขว้กันอย่างนี้ นี่คือจับ2ครับ นับ1 2ทีนี้เราจะรู้ยังไงว่าเอาตัวไหนไขว้บนไว้ไขว้ล่างเรากระดกขึ้นมาดู มันจะมีตัวที่ ยกได้มากกับยกได้น้อย เราเอาตัวที่ยกได้มากเนี่ยอยู่ข้างใต้แล้วเอาตัวที่ยกได้น้อยนี่ทับบน อย่างนี้นะฮะ ทีนี้เราก็หารูเลยครับเหมือนผมบอกครับ เราหารูเลย เอารูชุดบน เราหารูชุดบนเลย ให้หัวตัวนี้สองซี่ซี่สองเส้นนี้อยู่ในระนาบเดียวกันแล้วก็หมุนล้อหาเลย ไม่จำเป็นว่าต้องไปเอา ไอตัว center ที่เป็นจุบลมยางไม่จำเป็นครับเราเอาตามสะดวกเราเลย เราถนัดรูไหนก่อนรูคู่ไหนก่อนเราจัดก่อนเลย ในเมื่อเราได้แล้ว เราก็ทำการยึด เลยครับ ซี่ลวดที่ใช้เนี่ยจะเป็นเบอร์153นะ ผมแนะนำว่าเป็นซี่ลวดเบอร์153นะในการใช้ แต่ว่า ในที่นี้ผมใช้ตัว157เนื่องจากตัว153ผมหมด ผมเลยใช้ตัว157 157ก็สานได้ครับ แต่ผมว่ามันจะยาวไปหน่อย เบอร์153เนี่ยจะพอดีนะ ในการสานจับ2ล้อหน้าเนี่ย ได้อย่างนี้แล้วก็คือได้คู่นี้แล้ว เรานับอย่างนี้ครับนับไอ้ตัวที่อยู่ล่างเนี่ยเป็นตัวที่1ตัวบนเป็นตัวที่2แล้วเราก็นับอย่างนี้1 2แล้วก็มานับตัวที่ตัวล่างนี่เป็นตัวที่1เหมือนเดิมนับถัดไปเลยตัวแรกเป็นตัวที่1ตัวต่อไปเป็นตัวที่2เอาตัวที่2ทับตัวที่1แล้วก็หันหารูครับ เราจะสานรูเว้นรู เหมือนที่ผมสานเห็นไหม เราจะสานรูมันจะมีรูตรงนี้ก็คือรูชุดล่างดูตามรูปนี้เลยครับ สานรูตัวนี้ก็คือ รูตัวนี้แล้วก็เว้นรู ชุดล่างก็คือตัวนี้ แล้วเราก็มาสานตัวนี้อีกตัวหนึ่งก็คือ รูตัวนี้ โอเคนะครับเราจะสานรูเว้นรูสานเว้นสาน หมุนครับ เหมือนเดิมครับ ดึงซี่ลวดมา นับตัวนี้เป็นตัวที่1ตัวนี้นับเป็นตัวที่2เอาตัวที่2ไขว้ มาทับ ตัวที่1ยึดน็อตครับ อีกครั้งครับ ตัวถัดมา เหมือนเดิมครับ อันนี้เป็น1เป็น2เนาะเราก็นับตัวนี้เป็นตัวที่1แล้วก็นับตัวนี้เป็นตัวที่2เราก็เอาตัวที่2มาเหมือนเดิมครับเอาตัวที่2มาทับตัวที่1เหมือนเดิม หารูยึด ให้เรานับแบบนี้ไปเรื่อยๆจนครบทั้งวงในรูชุดบนนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปไวกันหน่อย คลิปผมอาจจะนานหน่อยแต่เพื่อความเข้าใจครับ เราจะไม่ไปไวจน งงนะครับเราจะ อธิบายให้เข้าใจเลย อาจจะนานหน่อยต้อง ขออภัยด้วย ยึดน็อตแต่พออยู่ก่อนนะครับไม่ต้องยึดจนแน่น เราจะเอาไว้เวลาเราจะขยับเลื่อนวงล้อนะเวลาเราจะสานซี่ชุดล่างเนี่ยเอาไว้ขยับเลื่อนมันจะขยับยาก เรายึดแต่พอ ให้มันอยู่ก่อน มา ต่อไป ผมว่าที่จริงเบอร์157ก็น่าจะสานล้อหน้าได้อยู่นะครับเบอร์157แต่มันก็ยาวไปหน่อย ถ้าเป็นล้อโลบางตัวเนี่ยอาจจะได้ เจียหัวซี่นะ เพราะว่ามันน่าจะยาวทะลุ แต่อันนี้ที่ผมลองเอามา บอกกันเนี่ยมันเป็นล้อเหล็กเดิม ล้อเหล็กเดิมมันจะพอดี โอเค เมื่อได้ชุดบนครบแล้วให้เรามาดู ว่าไอ้คู่ที่เราสานเนี่ยมันถูกไหม ให้เราดูทุกคู่ ให้เราดูทุกคู่ ดูดีๆแล้วก็ดูว่าเราสานรูถูกไหม ไอ้รูข้างล่างที่เรายึด หัวซี่ไว้เนี่ยมันถูกไหม ถ้าเหมือนกันถูกแล้ว อ้าวหลุดได้ไงเนี่ยถ้ามันเหมือนกันถ้าถูกแล้วเราก็ พลิกกลับด้านครับ พลิกกลับด้านมา สาน ตัวล่างทีนี้ เดี๋ยวนะครับทำไมมันไม่อยู่เอ่ย มาทีนี้เราก็จะมา สานในตัวล่างกันนะครับตัวล่างก็เหมือนกันครับ เราจะรู้ได้ไงว่า เราสานถูกตัวเนาะใช่ไหม เหมือนเดิมครับเราจับขึ้นมาก่อน จับขึ้นมาเรากระดกดู ตัวไหนที่มันโยกได้มากตัวไหนที่มันโยกได้น้อย แล้วก็ตัวยกได้มากเนี่ยอยู่ใต้ตัวยกได้น้อยแต่ทีนี้เราจะรู้ได้ไงว่ารูที่มันจะใช้เนี่ย มันจะไปโดนกับ รูชุดนี้ไหมที่มันหันหน้าเข้าหากันเนี่ย หรือมันจะไปโดนชุดหลัง ถ้าไปโดนชุดหลังนี่คือผิดนะ ที่มันหันหลังเข้าหากันเนี่ยคือผิดนะเราต้องไปโดนที่มันรูชุดหน้า อย่าออกไปลูกเข้ามา เราก็จับดูเลยเราจับไขว้ก่อนเอาตัวที่มันยกได้มากเนี่ยอยู่ข้างใต้ แล้วเราก็ไปหันหารูก่อน ถ้าเราไปโดนรู ที่มันหันหน้าเข้าหากัน โดยแล้วระนาบสองตัวเนี่ย มันระนาบเดียวกันแล้วไปโดนรูที่มันเข้าหากันนั่นคือถูกแต่ถ้า ไปโดนรูที่มันหันหลังใส่กันนั่นคือผิด ให้เรากลับไปอีกฝั่งหนึ่ง ไปเอาปกติก็คือกลับไปฝั่งคือปกติเราทับอย่างนี้ใช่ป่ะ เราก็เปลี่ยนไม่เอาตัวนี้เราก็มาเอาอีกตัวหนึ่งตัวที่อยู่ข้างๆกันเนี่ย ทับแทน เข้าใจใช่ไหมฮะ โอเคนะ เราก็ยึดเหมือนเดิมครับ เรานับตัวนี้เป็น1ตัวใต้เป็น1ตัวข้างบนเป็น2นะ ใช่ไหม เรานับตัวใต้เป็น1ตัวข้างบนเป็น2เนาะ ต้องมาทางนี้สิ ตัวใต้เป็น1ตัวบนเป็น2เนาะนับไป1 2แล้วก็เอาไอ้ตัวที่1เนี่ยทับตัวที่2นะฮะ ทำเหมือนกันกับฝั่งแรกครับ มาเราก็นับไป1 2ก็มาทับอย่างนี้ครับ เราก็นับใหม่1 2ก็มาทับกัน ถ้าเราสานถูกนะเวลาเราเอามาร้อยยึดหัวน็อตนะ มันจะไม่บีบมันจะไม่อันนั้นกัน มันจะลงพอดี มันจะพอดี center เป๊ะมันจะไม่บีบไม่อันนั้นกันไม่ลังกัน มันจะฟิตหน่อยเพราะว่าเราใช้ ซี่ลวดเบอร์157นะ แต่ถ้าเป็นเบอร์153เนี่ยจะพอดี ถ้าเป็น153เนี่ยจะพอดีเข้าล็อก แต่นี่เราใช้เป็น157มันก็เลยจะ ยาวไปหน่อย คู่สุดท้ายแล้วทุกท่าน นี่ก็คู่สุดท้ายนะฮะ เอาโอเค เสร็จเรียบร้อยครับ ก็เหมือนเดิมครับ ทีนี้เราก็มาเช็คดูว่า ไอ้แต่ละชุดเนี่ย เราสานเนี่ย มันไปลายเดียวกันไหม ถ้ามันไปคนละลาย ถึงมันจะยังไม่ขัดกัน มันจะยังไม่อันนั้น แต่ว่าถ้ามันไปคนละลายคือมันผิดนะ เราต้องให้มันอยู่ลายเดียวกัน อย่างนี้ นี่ก็คือเราสานหลบปั๊มทั้งสองฝั่งเลย ถึงปั๊มนี้ ถึงฝั่งนี้มันจะไม่มีปั๊ม แต่เราก็จะสานเหมือนหลบปั๊มฝั่งนั้น เพื่อความสวยงามนะ มันก็จะได้หน้าตาแบบนี้ ฝั่งนี้เราก็หลบปั๊ม หลบปั๊มดิสปั๊มแต่งได้สบายเลย พวกปั๊มผีเสื้อ ปั๊มปักข้าง ปั๊มเมาส์ แต่ปั๊มเมาส์นี่คิดว่าน่าจะได้เจีย แต่พวกปั๊มด้วง ปั๊มด้วง HP ปั๊มด้วง BB นี้รับรองว่าไม่ชนแน่นอนครับ ครับ สวยๆแบบนี้เลย เห็นไหมฮะ ดู สวยๆแบบนี้เลย ถ้าดูเผินๆนี่มันจะเหมือนเราสานเกือบจะซี่ตรงนะ แต่ก็ไม่นั้นมาก แต่ผมว่ามันก็โอเคนะ สวย เรื่องการใช้งานก็เราใส่โลอยู่แล้วเนาะ เพราะฉะนั้นเราไม่กระแทกหลุมแรง เราไม่ลูดหลุมอยู่แล้วล่ะ การขับขี่ก็ไม่น่ามีปัญหา ผมว่ามันโลจะดุ้งก่อนที่เราจะซี่หักนะ ผมคิดว่าอย่างนั้นนะ จากประสบการณ์นะ โอเคครับ คลิปนี้ก็ผมขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันครับ ก็ขอให้มีความสุขกับการแต่งรถครับ สวัสดีครับ